ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวยานะครับ ขวดยา นะครับ ที่ว่าไว้เมื่อวานนะครับสำหรับยาตัวนี้นะครับ เป็นยาเทหาดหลังงัวพี่น้องครับ เทหาดหลังงัวเลยนะครับ เป็นยาไล่แมลง แล้วก็ ถ่ายพยาธิไปในตัวพี่น้องครับในนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นยา ฆ่าแมลงนะครับ เป็นยาฆ่าแมลงนะครับ นี่พี่น้องตัวนี้ผสมน้ำนะครับแล้วก็ฉีดพ่นบริเวณคอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ฉีดพ่นบริเวณคอกพี่น้องตัวนี้ ผมเอาขวดใหญ่มาเลยมีขวดน้อยนะพี่น้องมีขวดน้อยแต่ผมแต่ว่าผมคิดว่าผมสิได้ใส่โดนนะครับ ผมเอาขวดใหญ่มาเลยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ยังก่อนเลย ไดเซกตินนะครับไดเซกตินพี่น้องเอาแกะออกมากสินะครับ มี ขอบงใส่หรือว่า ฝอยนะครับ ฝอยอยู่ในนี้นะครับ อยู่นี่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับนี่ เป็นน้ำหนักตัวของงัวนะครับ ประมาณนะครับ โดยประมาณ นะครับ ใส่กับน้ำหนักงัวนะครับ ประมาณ ซีซีนะครับ เนี่ยเป็นซีซีเป็นซีซีนะพี่น้อง นี่ครับจะงัวเอาเป็นงัว400กิโลนะครับเนาะ400กิโลกรัมใส่40ซีซีนะครับจึงได้สิบอกใน เอาขวดมาเบื้องนี้ก็พี่น้องครับ แกะออกมาเลยพี่น้องครับนี่ พอดีผมกลับไปปรึกษานะครับ หมอเพิ่นนะครับอยู่ร้านขายยาเกี่ยวกับยาสัตว์นะครับ แต่ผมขอ อนุญาตเพิ่นนะครับ เพิ่นว่า มันเป็นจรรยาบรรณของหมอครับ คือเพิ่นบ่สามารถโฆษณาได้นะครับ แล้วก็ผมขอถ่ายในร้านเพิ่นนะครับ ก็คือบ่สามารถโฆษณาได้มันผิดจรรยาบรรณของหมอนะครับ แต่ว่าให้ผมแนะนำนะได้อยู่ครับพี่น้องครับ แนะนำก็คือ ให้ไปซื้อ นะครับอยู่ไสก็ได้พี่น้องครับบ่จำเป็นต้องว่า อยู่ร้านนั้นนี่บ่จำเป็นพี่น้องครับอยู่ร้านใดก็ได้ครับ ให้ไปซื้อเอา แล้วก็ให้ไปใส่ อัน กับงัวกับควายของท่านเองนะครับ ของพี่น้องไทเฮานี่แหละครับ ผู้ใดเป็นเกษตรกรเลี้ยงงัวนะครับ ครับ หรือว่าผู้ใดนะครับบ่สามารถไปซื้อได้ หรือว่าอยากให้ผมซื้อไปให้จังซี่นะครับ ผมก็ซื้อให้ได้นะครับ พี่น้องครับ ราคาก็อยู่ 1,950 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 1,950 บาทนะครับ ก็บ่รู้ว่าร้านอื่นสิถูกสิแพงก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าก็ให้เช็คเบิ่งเอาครับ ว่าอยู่หม่องใดถูกอยู่หม่องก็ไปหาซื้อเอาพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าผมซื้อให้ในร้านที่ผมไปซื้อได้ผมก็คือ 1,950 บาทนะครับ นี่ครับ ไดเซกตินนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้น้ำหนักงัวครับตัวนี้ เอามาเบิ่งสิ อันนี้น้ำหนักงัว ผู้ใดอยากให้ผมซื้อให้ก็โทรมาบอกเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อแล้วก็แล่นมาเอาเองนะครับ <laughs> หรือสิโทรมาถามก็ได้ว่าอยู่ไสมีนะครับ แต่อยู่บรบือนะครับ ผมสิบอกให้นะครับ ว่าอยู่บรบือ ผมซื้ออยู่บรบือนะครับ อันนี้มีนะครับ ก็ไปหาเลือกซื้อเอาพี่น้องครับ อยู่ร้านใดก็ไปหาซื้อเอา มักร้านใดก็ไปหาซื้อเอานะครับ ของผมเดี๋ยวนี้ผมสิ ก็คือผมสิใส่นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ใส่กับงัวเจ้าของเองนะครับ แล้วก็เป็นงัวที่ราคาแพงนะครับ ตัวแชมป์สารคามกับลูกนะครับ ตัวแม่มันก็สิอยู่ประมาณ 400 โลพี่น้องครับ 400 โล เพราะมันท้อง งัวท้องนี่พี่น้อง ท้อง 7 เดือนแล้วครับ 400 กิโล 400 ถึง 500 โล แต่ว่าผมจะเอาอยู่ 400 ถึง 450 โล นี่ครับ ตัวนี้เป็นซีซีครับ ผมก็สิ ในลักษณะการใส่ เอ๊ะ มันคือมีสองฝานะครับ อันนี้บ่ได้เกี่ยวนะครับ ตัวที่ใส่คืออยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คือเฮาจับ ตอนนี้นี่มียาอยู่ในช่องนี้ 200 นะครับ เห็นบ่ครับ นี่ เห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะครับ นี่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ อยู่ประมาณ 200 นะครับ อยู่ประมาณ 200 ก็คือน้ำหนัก 20 กิโลนะครับ ผมสิบีบให้มันอยู่เพียครับ 400 นะครับ 400 ถึง 450 นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ บริเวณนี้ ผมเป็นงัวใหญ่นะครับ ตามน้ำหนักงัวนะครับ เฮากะเอานะครับ ผมก็กะ 400 450 นี่แหละ ในลักษณะการใส่ก็คือ ตะแคงนะครับ ตะแคงขวดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็บีบขวดใหญ่นะครับ บีบขวดใหญ่ปุ๊บ น้ำยาอยู่นี่ อยู่ในฝั่งขวดใหญ่นะครับ สิไหลมาทางนี้ อันนี้พี่น้องครับ อยู่ 300 แล้วนะครับ ตะแคงแบบนี้พี่น้องครับ ตะแคงแล้วก็บีบนะครับ ยาก็สิขึ้นมาครับ ตะแคงแล้วก็บีบนะครับ คุณพี่น้องฮอด 500 แล้วครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ฮอด 500 แล้วนะครับ ถ้ามันเกินนะครับ ก็แข้งแบบนี้นะครับ ตะแคงแบบนี้ ปึ๊บ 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 นี่ครับ405ประมาณ450นะพี่น้องครับ นี่ครับประมาณ450โลนะครับอันนี้บ่ถึง500นะครับ ตัวเครื่องกลางนะครับ นี่ครับ เฮากะระยะเอานะครับกะระยะเอา เดี๋ยวผมสิไปลาดให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็คือเวลาเฮาลาดนี่เฮาจับแบบนี้เลยพี่น้อง เทครับเปิดฝานี่นะครับเปิดฝานี่ แล้วก็เทเลยนะครับเทปุ๊บยาหมู่นี่นะครับยาอยู่ในส่วนขวดใหญ่นี่ สิบ่ไหลลงมานี่นะครับก็คือออกแต่อยู่นี่นะครับ ออกใส่ตัวงัวเฮาลาดเลยนะครับ อยู่นี่ก็สิใส่ได้หลายตัวพี่น้องครับอันนี้ใส่ตัวนึงเนาะ เนี่ยมัดไปแค่นี้เองนี่ครับจากนี้มานี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ จากนี้มานี่เอง นี่ตัวหนึ่ง ก็สิงัวใหญ่ก็สิ2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัวประมาณ6ตัว นะครับ6 3 18 6 3 18 6ถึง7ตัว เนี่ยครับประมาณเนี่ย สิถืออยู่ประมาณตัวละ300บาทนะครับ300กว่าบาทนะครับ เนี่ยเอาตีไป350บาทเนาะเนี่ย คุ้มกว่านะครับตัวละนะครับมันคุ้มได้20ตามใบไอ้นี่มันนะพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่ง นี่ครับ เห็นป่ะพี่น้องครับ เห็นป่ะพี่น้อง28 มื้อนะครับ ถึง42 มื้อนะครับ แต่เดือนกว่านะพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวผมสิไปสาธิตเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดจังไดนะครับกับตัวงัวนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ ผมสิเทราดหลังงัวเด้อครับนี่เด้อนี่เด้อนี่400นะครับ450นะครับประมาณนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมสิราดหลังงัวให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ เปิดฝาก่อนครับ นี่จะฝามามึงอ่ะไป ถอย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  ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวฝามาเดี๋ยวฝามาตัวนี้ เรียบร้อยหนึ่งตัวพี่น้องครับ เดี๋ยวมาปั๊มยามาอีกก่อนครับ ขออนุญาตเบรกก่อน ปั๊มเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้นี่ครับบัดนี้เอา300ครับบัดนี้300นะครับ สำหรับใส่ตัวนี้นะครับ ตัวแดงนะครับ แวบ <laughs> นี่ใส่ดนตรีเองพี่น้องครับแวบ <laughs> นี่พี่น้องครับ เฮ็ดให้เบิ่งสองตัวพ่อพี่น้องครับ พอสังเขปนะครับลองใส่กับงัวเจ้าของเลยพี่น้อง นี่ <laughs> ใส่ของเจ้าของนี่เลยนะครับ งัวราคาแพงนะครับอยู่นี่ สองตัวนี่ละ ลองใส่อันแพงๆละก่อนนะ ตัวนี้ทองนะครับ ทองที่เค579นะครับตัวนี้นะครับสิออกแล้วนะครับ7 เดือนแล้วนะครับ ประมาณนะครับ7 เดือนแล้ว ครับลูกสาวนะครับ พอดีของผม หมู่ที่ขายแบ่งขายกับยกออกไปเบิดแล้วนะครับ นี่เหลือแม่กับลูกเนี่ยครับ เบิ่งมาเบิ่งผลว่าแม่งสิอยู่หรือสิไปหรือจังใดพี่น้องครับ ถ้าเบิ่งถ้าติดตามครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดที่ อยากได้ยานะครับไปป้องกันงัวควายเจ้าของนะครับก็หาซื้อได้นะครับ ตามร้านขายยาสัตว์ทั่วไปนะครับหรือว่า ทางเขตใดไกลๆที่ผมไปส่งงัวหรือว่าเป็น FC ของผมนะครับอยากให้ผมฝากผมซื้อไปนำก็ได้นะครับบ่คิดขายหยังนะครับว่าแต่ผมแล่นผ่านไปทางนั้นเดี๋ยวผมเอาไปให้ก็ได้นะครับในราคา 1,950 บาทนะครับอันนี้เป็นราคาของร้านยาเพิ่นเลยนะครับหรือว่าร้านใดอาจจะถือสิแพงกว่านี้นะครับก็หาเบิ่งนะครับพี่น้องครับแต่ว่าอยู่ของผมนะผมซื้ออยู่บอกเลยว่าผมซื้ออยู่ร้านอยู่บลบือนะครับ ก็ ผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ ลองเบิ่งพี่น้องครับคันเฉลี่ยใส่แล้วนะถือตัวละ300กว่าบาทพี่น้องครับ เฉลี่ยใส่งัวเฮานะครับ ก็คุ้มได้อยู่ประมาณ28ถึง42มื้อ นะครับ ในการป้องกันนะครับโรคลัมปีสกินเด้อพี่น้องเด้อ โรคนี้บ่มียารักษาพี่น้องครับบ่ทันมียารักษาที่ตายตัวนะครับบ่มีท่านยารักษาให้หายนะครับเพียงแต่ว่ารักษาคันเป็นแล้วนะครับรักษาตามอาการงัวซึมงัวไข้ฉีดยาแก้ไข้นะครับ ก็เห็นเขาแชร์กันมาในเน็ตในเฟซในกลุ่มนะครับก็คือ คันงัวก็เห็นเป็นตุ่มขึ้นมา ให้เอาอิหยังก่อน ยาแก้แพ้นะครับ บด ไอ้กรอกให้งัวกินนะครับ บดผสมน้ำกรอกให้งัวกิน ผมว่ามันก็ แล้วแต่ความเชื่อไผมันนะครับ แต่ ไอ้สลักสำคัญแล้วพี่น้องครับ ปรึกษา สัตวแพทย์นะครับ ถ้าผู้ใดเป็นเนี่ย แต่ว่าในเขตอ้อมทุ่งนาผมนี่ 5 กิโลนี่ครับ เป็นสิเบิดแล้วนะครับพี่น้องครับ มื้อเช้าไปซื้อยานะครับ หมอเพิ่นก็ยังว่า โอ้ เจ้าคอกเจ้าคือบ่ทันเป็นพะนะ เลาะหมู่นี่เขามาเป็นคักแล้วเด้ เป็นหมดแล้ว ทั่วเบิดแล้ว แถวบรบือ ไอ้กุดลังโกสุมเฮานี่เป็นหมดแล้วเด้พะนะว่า เพิ่นก็แนะนำนะครับ เอาพี่น้องครับ ผู้ใดสนจิตสนใจก็ หรือว่าอยากใช้นะครับ ก็ไปหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตามร้าน ขายยา แต่ว่าของผมนั่น ผมไปถามหมอเพิ่นแล้วนะครับ ผมว่าสิไปถ่ายในร้านเพิ่น เพิ่นก็คือมันผิดจรรยาบรรณเพิ่นพี่น้องครับ ผิดจรรยาบรรณหมอนะครับ เพิ่นบ่สามารถเฮ็ดให้ได้นะครับ แต่ว่าก็คือ ให้พี่น้องไปหาเบิ่งเอานะครับ ตามร้าน ขายยาสัตว์นะพี่น้องครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ